In this moment.
ครับ ก็พามาดูล็อกนี้โซนนี้นะฮะก็จะเป็นในส่วนของเสื้อผ้าเป็นส่วนใหญ่นะฮะโซนนี้ครับ ก็จะเป็นเสื้อผ้า ก็จะนำมาขายกันเยอะอยู่นะครับนี่ฮะเสื้อผ้าเยอะอยู่เห็นไหมฮะ ล็อกล็อกเมื่อกี้ที่พาไปก็จะเป็นในส่วนของกินเห็นของกินแล้วแบบโอ้โหมันเยอะไปหมดเลย อ่าเนี่ย โซนนี้ ลอตเตอรี่ก็มีมาขายนะฮะ อันนี้เป็นตัวทางเข้ามาส่วนตรงนี้ล็อกนี้เห็นไหม ก็จัดเป็นล็อกๆนี้จะเป็นในส่วนของของเล่นพวกเสื้อผ้า ของเล่นเด็กๆนะฮะก็มาดูมาจับจ่ายใช้สอยกันได้นะครับ จับจ่ายใช้สอยกันได้ของเสื้อผ้าของเล่น พาเดินชม ตลาดนัดหมู่บ้านพฤกษาสี่นะครับ จะมีทุกวันอาทิตย์นะฮะมีทุกวันอาทิตย์มีทุกวันอาทิตย์ก็มาดูมาจับจ่ายใช้สอยดูกันได้ครับ งานพฤกษาสี่อ่านี่เป็นล็อกพามาดูตรงนี้ละ โซนนี้ก็จะเป็นในโซนของพวกรองเท้า โซนรองเท้าเห็นไหมฮะเนี่ยรองเท้าราคา ทุกคู่เก้าสิบเก้าบาทเออไม่แพงนะฮะไม่แพงทุกคู่เก้าสิบเก้าบาทอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของขนมเมื่อกี้เนี่ยเขากำลังทำเลยเห็นไหมเนี่ยกำลังทอดเลย แบบใหม่ๆสดๆนะ ก็เป็นของกินนะฮะ เช้าๆนี่ของกิน ได้นะครับ ตลาดนัดหมู่บ้านพฤกษาสี่จะมีทุกวันอาทิตย์นะครับมีทุกวันอาทิตย์ ท่านใดที่จะเอานำสินค้ามาขายก็มาติดต่อได้นะครับติดต่อที่พี่ดำตาดำแล้วลุงดำแล้วฮะอันนี้ไส้กรอกลูกใหญ่มากลูกใหญ่มากนะฮะเนี่ย พี่ก็ทำลูกใหญ่มาก รองเท้า อยู่ที่ หมู่บ้านพฤกษาสี่ ตำบลมหาสวัสดิ์อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมนะครับก็มาติดต่อนำสินค้ามาลงขายได้นะนำสินค้ามาลงขายได้ ครับ ก็จะเป็นโซนตรงเนี้ยเนี่ยก็เป็นเสื้อผ้าแล้ว ก็ล็อกนี้ก็คือผู้แรงงานพาเข้ามาแล้วนะฮะ พาเข้ามาดูมาชมแล้วล็อกเนี้ยนะครับ ก็ตามพื้นที่ที่เห็นคือ ร้านตรงเนี้ยมันจะอยู่ติดกับถนนดาวทองนะฮะ ติดถนนดาวทองทันที่จะมาซื้อมาอะไรเนี่ยก็ต้องหาที่จอดรถนะฮะเพราะมันต้องจอดจอดตรงไหลทาง จอดตรงไหลทางนะครับ จอดรถตรงไหลทางเพื่อนำรถเข้ามานะครับ อ่านี่ก็มา ขายกันเยอะอยู่เสื้อผ้าก็มีผลไม้อะไรก็มีกันเยอะนะฮะเห็นไหม อ่าเดี๋ยวพา พาไปชมโอ้อันนี้ของกินด้วยอร่อยด้วยแตงไทยสิบบาทลอดช่องสิบห้าบาทด้วยโอ้น่ากินนะฮะ เป็นอาหาร อาหารกะเพราด้วยนะฮะทอดให้ฟรีครับน่ากินนะครับเช้านี้ที่ตลาดนี้ของกินเยอะนะครับของกินเยอะ ครับผมของกินเยอะอ่าพี่เข้ามาละ ในส่วนนี้ก็จะเป็นของกินอีกละนะฮะเอ๊ะเช้านี้มีพระท่านมาเป็นบิณฑบาตนะ ครับเอาพี่น้องเข้าไปแล้วอันนี้เข้าไม่ได้เพราะว่ามีลิขสิทธิ์เลยนะฮะ อ่ามีข้าวต้มมัดด้วยทางนี้อ่ามีพระมารับบิณฑบาตด้วยเช้านี้นะที่ตลาดเนี่ย พระท่านมารับบิณฑบาตด้วยเจ๊เราก็ยืนอยู่นู่นนะครับ อ่าพริกไทยแกงไทยนะฮะมีผลไม้ อ่าเนี่ยพระเช้านี้ก็มีพระท่านมารับบิณฑบาตด้วยอนุโมทนาบุญด้วยนะครับผม มามีของสดมาตรงนี้ที่เคยพูดรายงานมา อันนี้ก็โซนผลไม้อ่าโซนต้นไม้ในโซนของต้นไม้นะฮะโซนต้นไม้ท่านใดจะเอาไปปลูกก็ได้นะครับก็มีให้ด้วยนะฮะเนี่ย ท่านใดจะมานะครับมีอาหารพวกนี้ก็มีนะครับ ไหนก็มา เอออันนี้ถุงละยี่สิบบาทอะไรว่าดินอะไรเนี่ยดินละยี่สิบบาท อันนี้น่าน่าสนนะฮะดินตัวเนี้ย เป็นแกบเอาไปใส่ได้เออเดี๋ยวผู้รายงานเอาไปสักถุงก่อน ซื้อไปใส่อันนี้ก็น่ากินนะผัก อันนี้ผักปลอดสารใช่ไหมครับเนี่ย เออผักปลอดสารนะตรงนี้น่ากินอยู่ฮะเนี่ยเอาไปทานได้นะครับ อันนี้พวกต้นไม้ ต้นไม้มีอะไรมีมะเขือมีพริก โอ้โหมีหลายพันนะเนี่ยมะละกอก็มีเห็นไหมเนี่ยมีด้วยต้นไม้ก็มีนะครับก็ฝากดูได้นะครับเนี่ย ต้นไม้ให้อยู่นะฮะ นี่ในมุมนี้อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของทาง พวกผลไม้เป็นแพ็คๆอยู่นะฮะเป็นแพ็คๆให้อยู่เนี่ยก็ ก็ เช้านี้ทางผู้รายงานก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามที่ช่องเตย YouTube พาเที่ยวชมเพื่อเป็นกำลังใจ ในการถ่ายทำ คลิปใหม่ๆมาลงให้ด้วยนะครับผม ก็ข้อมูลของตลาดนี้ก็คืออยู่ในถนนดาวทองนะฮะอันนี้ก็เป็นทางมาที่มาผู้คนมาก็จะ เอารถเข้าไปจอดแล้วก็รับฝากจอดนะก็จะมาจอดข้างสองข้างทางถนนนี่แหละครับเพราะติดกับถนนนะครับ เพราะติดกับถนน จำนวนที่เอารถมาจอดคือจอดติดข้างข้างถนนก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าสถานที่จอดรถค่อนข้างจะน้อยนะฮะต้องระวังพื้นที่ในการจอดรถค่อนข้างจะน้อยนิดนึงนะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามที่ช่องเตย YouTube พาเที่ยวชม นะครับเพื่อจะได้นำคลิปใหม่ๆมาลงนะครับ ข้อมูลก็คือข้อมูลตลาดนัดหน้าประจำหมู่บ้านพฤกษาสี่นะครับอยู่ที่ตำบลมหาสวัสดิ์อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมนะครับ ก็ถนนในการจอดรถก็จะมีอยู่แค่นี้นะฮะนี่ร้านค้าก็มีตามนี้นะฮะ ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปไปเป็นแค่นี้นะครับขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับผม